Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับ เกมนี้ได้เล่นเป็นอ่า Sinestrea นะครับ ในตำแหน่ง jungle หรือว่าป่านะครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้นาคอส nerf ไปนะครับ เลยไม่ได้คลิปนาคอสมาเลยนะ ส่วนใหญ่ main หลักก็จะเป็นนาคอสนะครับผม ก็เลยหาคลิปยากนะ ช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง Sinestrea ตานี้นะครับ จริงๆอ่าที่เอา Sinestrea มานะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยมีตัว ซี ซี มากสักเท่าไหร่นะครับ จะมีก็แค่อ่ามาลอดนะครับ ที่ ulti ช็อคมา อันนั้นคือจะเป็นตัว ซี ซี นะครับ แล้วก็จะมีคิก คลิกซี่นะครับ ที่ยกเราได้กับแก๊กที่ดึงหรือว่าดูดได้นะครับผม มี สาม ตัว ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่แต่สำหรับอ่าผมคิดว่ามันยังมันเป็น skill ที่แบบว่า คือมันไม่ได้จ่ายแบบจ่ายเรื่อยๆ จ่ายบ่อยๆนะครับ เป็น skill ที่ต้องใช้ใช้การ cooldown นิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะสู้ได้นะครับ เล่นได้อยู่ เพราะว่าตัว Sinestrea นะครับ จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ตัว ซี ซี มากเลย เอาก่อน เอามันก่อน โอเค สวยงามครับ แล้วก็วิธีการเล่นของตัว Sinestrea นะครับ พยายาม อ่า ใช้ skill สองเป็นหลักก่อนนะครับ ใช้ตัว skill สองให้มันตีระยะไกลนะครับผม ในช่วงช็อต fight หรือว่าช็อตเริ่ม fight นะครับ ให้ใช้ให้ใช้เป็นตัวตีไกลไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยโยก skill เหมือนอย่างอันเนี้ยนะครับ ที่ทำไว้ อย่างเวลาเราเก็บ stack ตีไกลไว้นะครับ เก็บ stack กับ creep หรือเก็บ stack กับฮีโร่นะครับ เราสามารถโยงตัว skill สองเนี่ย อ่า ไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้นะครับ ถ้าเรากดทีนึงโดยที่เราไม่ได้อ่า โดยที่เราไม่ได้โยไม่ได้โยนไปไหนนะครับ มันจะ heal ใส่ตัวเองนะครับผม อันนี้สำหรับมือใหม่นะ ของผมก็มือใหม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเล่นเป็นหรือว่าเล่นเซียนนะครับ แค่เอ่อแค่คิดว่าตานี้มันมันน่าเอามาเล่นนะครับผม หมดตัวเล่นแล้วด้วย <laughs> ไปรอก่อนนะครับ รอคิวเลน รอคิวเลน ใจเย็นๆนะครับ รอเพื่อนมาเติม มาเพื่อนมาแล้ว คิวเลนไม่มี ulti นะครับ เล่นอย่างใจเย็นได้ คุณนิดคีปไปก่อน อ่า ได้คนมาด้วยครับ skill สองเลยครับ เพราะว่ามาลอดนี่เขาพยายามจะถอย fight อยู่แล้ว โยนเข้าไป สวยงามครับผม โอเค ตอนนี้เราเพิ่งจะได้ไอเทมป่าชิ้นกลางมานะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นแรกที่เราที่เราควรออกนะครับ ก็จะเป็นอ่าตัวไอเทมป่าตัว สองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะขึ้นเป็นอ่า War Boot นะครับ หรือว่ารองเท้าตีเร็วนะครับผม เหตุผลที่เราขึ้นเป็น War Boot นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันตีเร็วนะครับ ยิ่งตีเร็วเราสามารถเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนะครับ คิวเลน คิวเลน เอามันเพื่อน เอามัน skill สองตีไกลครับ จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามหนีนะครับ ก็ใช้ skill สองไปก็ได้ วิ่งเปรี้ยวเลยครับ แลกเลือดหน่อย สวยงาม สวยงาม เออ โอ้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 ย แกก็ระเบิดอีก เดี๋ยวเราพุ่งรอดักดูสักหน่อย มันจะมาไหม เพื่อนเพื่อนมาเร็ว อืม ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หาเลือดไปครับ คิวเลนก็อยู่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่า ตัว Sinestrea นะครับ เมื่อเลือดน้อยนะครับ น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็พยายามอย่าเลือด อย่าเลือดน้อยบ่อยเกินนะ มีโอกาสตายได้นะครับผม กลับมาฟาร์มก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ อ่า Soul Reaver มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวไอเทมชิ้นที่สามเราจะขึ้นเป็น อ่า Spear of Longinus นะครับ ยิ่งเราตีบ่อยๆเนี่ย มันจะยิ่งลดเกราะให้ ห้าสิบ หน่วย หรือเปล่านะ น่าจะ ห้าสิบ หน่วยแหละ อันนี้ผมยึด อ่า แพทเก่าๆมานะครับ น่าจะ ห้าสิบ หน่วยแหละ มันไม่น่าจะ ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ อ๋อ แลกเลือดไว้ครับ สวย เหมือนคิวเลนจะเข้าผิดไฟตลอดเลยนะ หาเลือดไว้ครับ อ่า สวยครับ เออ แล้วอีกอย่างนะครับ ยิ่งถ้าเราเลือดน้อยนะครับ แล้วเราใช้ skill สองเป็นตีระยะไกลนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือดน้อยนะครับ แล้วเรากด skill สองคืนเนี่ย เวลามันคืนเลือดเนี่ย มันจะคืนได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เผื่อใคร เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ฮั่นแน่ คิกซี่ โอ้ Arctic Orb เลยเหรอ โอ้ย จะไปตอดเขาเจ็บเองซะงั้นนะครับ หาเลือดก่อน หาเลือดก่อน อื้อหือ ดูมันปาด มันน่าจะเห็นแล้วแหละ นั่นไง โดนยกทั้งยกทั้งปาดเลย หาเลือดไป หาเลือดไป โดนทุกปาดเลย ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะได้ป้อมนะ โอ้ยแอนเนตปิดแล้ว แอนเนตปิดแล้ว โอ้โห แอนเนต skill สวยมาก แลกเลือดไปก่อนครับ ตีฟรีไว้ นั่นแหละ โอ้ยแก๊ก เรียบร้อย โอ้โห ยอมพีชีพเลยครับ เก็บ stack ยังไม่ครบเจ็ด stack เลยนะ กดระเบิดไปซะแล้ว ไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้สำหรับผมนะ เวลาแบบพอโดนเขาฆ่าได้นะ จะหัวร้อนนะครับ แต่ถ้าระเบิด แต่ถ้าระเบิดฆ่าตัวตายเองเนี่ย ยัง ยังพอโอเคนะ ยังพอรับได้ <laughs> แปลกคนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมชิ้นที่สามมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Spear of Longinus นะครับ เดี๋ยวชิ้นที่สี่เราก็จะขึ้นเป็น อ่า Oni Arm เลยนะครับ เก็บ object เสร็จแล้วเราวิ่งขึ้นบนเลยครับ ไฮยาเตะแหลมๆเนี่ย น่าจะได้มั้ง ขั้นแน่มาแล้ว มาแล้วเพื่อน จุกเก่ง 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 เนี่ยแหละครับ อ่า ตัวเรานะครับ มันเป็นได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ ถ้าศัตรูวิ่งออกเนี่ย เราก็ใช้ตัว skill สองเข้าแทนก็ได้นะครับ แก๊ก แก๊ก หิว หิว ใจเย็น คิวเลนมา เราสามารถล้วง carry ในชุดเดียวได้อยู่นะครับ คือวิ่งตีๆ วิ่งตีๆเรื่อยๆนะครับ ใช้ skill หนึ่งพุ่งเข้าไป เพื่อที่จะล้วงเข้าถึงตำแหน่งที่ศัตรูอยู่นะครับ โอ้ย ติดทะลุ ทะลุเข้าไปเฉยเลย พีชีพอีกอะ พีชีพได้ง่ายมากเลยนะ อ่า step การเข้านะครับ ถ้าอย่างเราเจอ carry ในระยะไกลนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ skill หนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ คือเข้าไปในระยะประชิดตัวเนี่ย แล้วก็ แล้วก็กดตีนะครับ มันจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูโดย โดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วหลังจากนั้นถ้าตัว carry นะครับ ตัว mage ตัวที่ยืนในระยะไกลเนี่ย เขาออก fight นะครับ พยายามหนีเนี่ย ให้เราจ่ายด้วย skill สอง เป็นตัวตีไกลแทนนะครับ โอ้แก๊กอยู่ แก๊กอยู่ ไปดีกว่า เวเลส ย่องหลับไว้ครับ สามตัว ได้ไหม เอาไหม โอ้โห เวเลสวิ่งเปรี้ยวเลยครับ มา เพื่อนเอาเราก็ต้องเอาดิครับ โอ้ย ช่วยคาเฟนี่ก่อน ช่วยคาเฟนี่ก่อน วิ่งลูกวิ่ง วิ่ง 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 โอ้ย skill หนึ่ง โอ้ย ไม่ทัน ช่วยเพื่อนไม่ทัน เดี๋ยวเราจะดันเลนล่างขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเลนกลาง creep ก็จะชนบ้านเขาแล้ว ทำไม assist เยอะจังวะ assist ตั้งสิบเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ได้โอมิอาร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีสองตำแหน่งให้เลือกนะครับ ก็คือจะไปเลนกลาง หรือว่าจะเข้า เข้าป้อมล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เราห้าวแล้ว เราห้าวแล้ว โอ้โห เบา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  บอกตัวเองนะเบา ไปหาเลือดก่อนดีกว่า เพื่อนอย่าเพิ่งรีบไฟนะ จะเห็นได้ว่าดูดเลือดแรงมากเลยนะครับ ขนาดมีโซลิเวอร์ก็ว่าดูดเลือดแรงแล้วนะ มีโอมิอาร์มอีก ดูดเข้าไปใหญ่เลย ตีคีปตัวสองตัวนี้เลือดเต็มได้นะครับผม อ่า ไฮยาเตะ รอครับรอ ตัวไฮยาเตะเนี่ยมันจะมีเซนส์ของมันนะครับ โดยรอบอะ แต่แปลกนะ ทำไมมันไม่เห็นก็ไม่รู้ ปกติมันจะขึ้นรอบๆตัวนะครับ อ๋อ เจ็บ เจ็บ อื้อหือ แก๊กกดล้างอีก สักตัววะ ลากเอาไปอีกสักตัว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ย คิสซี่ เรียบร้อย ก็ยังดีได้สองตัว โอ้ เพื่อนเราก็คิวได้อีกสองนะครับ น่าจะจบได้แล้วแหละมั้ง ตีคลิปเล่นๆไปนะครับ เพื่อนน่าจะเอ็นได้นะ แต่ถ้าเพื่อนเอ็นไม่ทันเราก็จะโยกขึ้นเลนบนนะ เพื่อดันคลิปบนเข้าบ้าน น่าจะได้แหละ โอ้ ฝั่งตรงข้ามตายตั้งห้าตัวเนี่ย ทันแหละ มาแล้วเพื่อน เพื่อนมาแล้ว โอ้ แอนเน็ต ปิดสวยครับ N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  โอเค ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเล่น อา Sinestrea นะครับ คิดว่าตานี้ไม่น่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ เพราะแอสซิสเยอะมาก จริงๆผมก็ยังเล่น อ่า ตัวนี้ยังไม่ค่อย ค่อยช่ำ ไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเล่นได้นะ แบบบางทีก็ฟลุกชนะบ้าง บางทีก็ส่วนใหญ่ก็แพ้ก็มีเหมือนกัน นะครับ มีได้มีเสียเนาะ โอเคนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ บาย